กลางหมู่บ้านเล็กๆ ในหุบเขาเงียบสงบ มีข่าวลือหนึ่งที่ดังไกลไปถึงปากตลาดอำเภอ ต้นทุเรียนทองคำมีอยู่จริง ไม่ใช่แค่เปลือกสีทอง แต่ทั้งลูกคือทองแท้ บางคนพูดว่า มีคนแอบเข้าไปตัดเมื่อคืน พกเลื่อยยนต์อย่างดี เข้าไปกลางดึก ใช้ไฟฉายส่องตรงลูกทุเรียนสีทองที่ห้อยต่ำแค่เอื้อมมือ มันเปล่งประกายวับวับ เหมือนกำลังเย้ยหยัน เขาฟันลงไปหนึ่งที ก็เงียบ ฟันอีกที เครื่องสั่นสะเทือน มือสะบัดกระเด็นไปด้านหลัง เขาเอามีดมาลอง ต่อด้วยค้อน แล้วก็เอาไฟเผา แต่ลูกทุเรียนลูกนั้น ไม่ไหม้ ไม่บุบ ไม่ขยับ ไม่หลุดจากขั้วเลยแม้แต่น้อย มันไม่ใช่ไม้ เขาพึมพำ มันเหมือนเหล็กทองคำเถื่อน แข็งจนขนลุก รุ่งเช้า ข่าวแพร่กระจายไปทั่วตำบล คนเฒ่าคนแก่เริ่มพึมพำ เสียงแผ่วๆ เหมือนเสียงที่เคยได้ยินมาเมื่อ10 กว่าปีก่อน ของลุงทองดี ของเขามันเลือกเจ้าของเอง ไม่ขาย ไม่แจก ไม่พูดถึงมันด้วยซ้ำ ใครไม่ใช่เจ้าของ ทุเรียนมันไม่ให้แตะหรอก และนั่นคือปัญหา ของมีค่าอยู่ตรงหน้า แต่ใครก็เอาไปไม่ได้ แม้แต่เจ้าสัวจากกรุงเทพที่ขับเบนซ์ขึ้นดอย ก็ต้องกลับลงไปมือเปล่า ต้นทุเรียนสีทองยังคงยืนเด่นอยู่กลางสวน ลูกของมันมีอยู่3 ลูก เปล่งประกายเหมือนคำท้า แต่ตอนนี้ ลุงทองดีเจ้าของสวน นอนป่วยไม่พูดกับใครอีกเลย และนั่นคือคำถามที่ใครก็ไม่กล้าพูดออกมา ถ้าเขาตายไป ใครจะเป็นเจ้าของทุเรียนพวกนั้น คำถามที่ไม่มีเสียง แต่ทุกคนคิดเหมือนกัน
หลังข่าวว่าทุเรียนสีทองเป็นทองคำจริง แพร่สะพัดไปทั่วตำบล ค่ำคืนถัดมาก็มีคนกล้ามากพอจะลองของ ไอ้แหลม คนงานเก่าที่เคยตัดไม้ให้โรงเลื่อย มีนิสัยขี้โม้ และชอบท้าทายสิ่งที่คนอื่นกลัว ทองแท้เหรอ แค่ขั้วทุเรียนจะไปสู้มือกูได้ยังไง คืนนี้เขามาคนเดียว พร้อมเลื่อยลับคมวาวกับไฟฉายในปาก ย่องเข้ามาเงียบๆ ใต้แสงจันทร์ที่เริ่มขมุกขมัว ลูกทุเรียนทองคำห้อยนิ่งกลางกิ่งไม้ แสงจันทร์กระทบเปลือกทองสะท้อนตาเขาเหมือนจะท้าทาย เหมือนจะเตือน มึงอยากได้ของของเขา แต่ไม่ได้ขอเขาก่อน ไอ้แหลมไม่สน เขาเอาเลื่อยวางตรงขั้ว แล้วออกแรงกดเต็มที่ แต่ทันทีที่เลื่อยแตะลง ฉึก เสียงเหมือนฟันเหล็กกับหิน สะท้อนก้องในหัว แหลมชะงัก มือชาไปหมด เหมือนแรงสะท้อนย้อนกลับมาจนข้อมือเกือบหลุด อะไรวะ ต้นไม้เหล็กเหรอ เขาลองใหม่ ใช้แรงมากขึ้น แต่ขั้วทุเรียนยังอยู่ ไม่มีแม้แต่รอยขีด แหลมหยุด ยืนมองต้นไม้ เหงื่อแตก เขาหันซ้ายขวา เหมือนจะถอย แต่แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น จากในความมืด เสียงคนแก่ แหบพราแต่ชัดเจน เห็นแล้วใช่ไหม ว่ามันไม่ใช่ของมึง เงาเงียบๆเดินออกมาจากบ้านไม้ใกล้สวน คือลุงทองดี นั่งอยู่บนเก้าอี้เข็น มีผู้หญิงคนหนึ่งเข็นเขามาช้าๆ หลานสาวคนเดียวที่คอยดูแล หน้าลุงทองดีซีด แววตารวยแรง แต่ยังคงแฝงอะไรบางอย่างลึกๆ แหลมกลืนน้ำลาย ก้าวถอยไปครึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัว ต่อให้เลื่อยของมึงคมกว่านี้10 เท่า ถ้าข้าไม่ยกให้ มึงก็ไม่มีวันได้ไป ลุงทองดีหันไปมองหลาน แล้วชี้มือช้าๆไปที่ลูกทุเรียนทองคำ เอ็งลองแตะมันดูซิ เด็กหญิงรับคำ เธอเดินไปอย่างไม่ลังเล ปลายนิ้วแตะเบาๆที่ขั้ว ลูกทุเรียนหลุดลงมาเงียบๆอย่างง่ายดาย เหมือนมันยินยอม แหลมยืนอึ้ง มือยังถือเลื่อย แต่ไม่มีแต่แรงจะยกขึ้นอีก ของบางอย่างไม่ได้เป็นของใครก็ได้ ถึงจะอยากแค่ไหน ถ้าใจมันไม่ได้ ก็ไม่มีวันตัดออกได้ ลุงทองดีไอเบาๆ ข้าอยู่ได้อีกไม่นาน แล้วคนที่จะได้ต้นนี้ ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่ต้องเป็นคนที่รู้ค่าที่สุด ลูกทุเรียนทองคำถูกวางไว้หน้าบ้าน แหลมเดินกลับไป เงียบๆ ไม่เหลือแม้แต่คำพูดอวดดี ส่วนข่าวว่าผู้หญิงแตะแล้วได้ทุเรียนมา กำลังจุดประกายอะไรบางอย่าง ทั่วทั้งหมู่บ้าน
รุ่งเช้าของวันถัดมา หน้าบ้านไม้ของลุงทองดี เต็มไปด้วยสายตาอยากรู้ ชาวบ้านทยอยกันมา นั่งบ้าง ยืนบ้าง เงียบบ้าง เสียงดังบ้าง แต่ในใจเหมือนจะคิดเหมือนกัน ทำไมเด็กนั่นถึงตัดได้ แล้วคนอื่นล่ะ แค่แตะแล้วมันก็หลุดลงมาเองเหรอ หรือว่าลุงทองดีแค่แกล้ง และในที่สุด ป้าคำผ่อง หญิงชราหัวแข็ง ผู้เคยเป็นคู่กัดกับลุงทองดี ก็เป็นคนแรกที่กล้าลอง ในมือเธอมีกรรไกรตัดกิ่งที่เพิ่งซื้อมาใหม่ เงาวับ ข้าแค่ขอลองดู ไม่แตะก็ไม่รู้ เธอเดินเข้าไปหาลูกทุเรียนที่ห้อยต่ำ ยกกรรไกรขึ้น แล้วตัด แกลก เสียงเหมือนเหล็กกระทบหิน ข้อมือของป้าสะท้าน เธอเซนิดๆ ถอยออกมา อะไรของมัน แข็งเหมือนหิน หรือมันไม่ให้ เสียงฮือฮาเริ่มดัง ก่อนที่ไอ้แม้น ลูกชายผู้ใหญ่บ้าน ชายร่างใหญ่ที่ไม่เคยเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ จะเดินเข้ามาพร้อมมีมีดปังตอสับ เพล้ง ใบมีดสะท้อนกลับ ปลายมีดบิ่น ของปลอมเหรอวะ หรือมันเป็นทองจริงๆ คำพูดของแม้น เหมือนจุดไฟโลภในใจของใครหลายคน ถ้าลุงมันตายแล้วใครจะได้ล่ะ หรือเด็กนั่น ขณะที่ทุกคนรุมกันอยู่ใต้ต้นทุเรียนทองคำ ลุงทองดีกลับนอนอยู่ในบ้านไม้ ห่มผ้าถึงอก หายใจช้าๆ มีเพียงดาวเรือง นั่งอยู่ข้างๆ เตียง ลุงทองดีเอื้อมมือช้าๆ จับมือน้อยๆ ของเธอไว้แน่น อย่าไปกลัวนะ ต้นนั้นมันไม่เลือกคนผิดหรอก มันจะไม่ยอมให้ใครได้ไป ถ้ายังมีเจ้าอยู่ตรงนี้ ดาวเรืองไม่ค่อยเข้าใจนัก แต่เธอพยักหน้าเบาๆ อย่างคนที่ตั้งใจจะอยู่ อย่างน้อยก็จนลมหายใจสุดท้ายของเขา บ่ายวันเดียวกัน เสียงแตรรถกระบะดังแว่วจากทางเข้าหมู่บ้าน รถหรูคันหนึ่ง ป้ายทะเบียนจังหวัดอื่น จอดสนิทหน้าบ้านไม้ ชายในสูทดำลงจากรถ ก้มศีรษะเล็กน้อย ผมมาจากบริษัททองคำภาคีสินทรัพย์ครับ เราได้ข่าวว่ามีต้นไม้ทองคำที่นี่ บริษัทเราสนใจจะซื้อในราคาที่สูงที่สุด เสียงรอบข้างเงียบลง แค่เสียงลมเบาๆ ที่พัดผ่านสวนเก่า กับดวงตาของเด็กหญิง ที่ยังไม่คลายความสงสัย
ใต้ต้นทุเรียนสีทอง ลุงทองดีนั่งเงียบอยู่คนเดียว เสียงนก เสียงลม พัดผ่านเบาๆ ต้นไม้ที่เคยเปล่งแสงวาบวับ กลับสงบนิ่ง แต่ในใจของลุงกลับไม่เคยเงียบ มันเต็มไปด้วยคำถามและความวุ่นวายที่ไม่มีใครมองเห็น หลังจากล้มป่วยอยู่หลายวัน อาการของลุงเริ่มดีขึ้น แต่เขายังไม่พูดอะไร แม้แต่เรื่องข้อเสนอจากบริษัทใหญ่ ที่ยื่นเงินก้อนโตมาแลกกับต้นไม้ต้นนั้น เขาเพียงพูดกับตัวเองเบาๆ ก็แค่ทองคำ ถ้าเอาไปแล้ว ใจคนมันกลวงกว่าเดิม จะมีไปทำไม ดาวเรืองนั่งอยู่เงียบๆข้างเตียง คอยเช็ดตัวให้ลุงทุกวัน เธอไม่ซักถามอะไรนัก แต่ในแววตานั้น มีบางอย่างที่อยากรู้ ลุง ถ้าทุเรียนพวกนั้นมันมีค่า ทำไมไม่ตัดขายสักลูกล่ะ ลุงทองดีส่ายหัวช้าๆ น้ำเสียงนุ่มลึกแต่มั่นคง ของมีค่า มันต้องมอบให้กับคนที่รู้ว่าอะไรมีค่าต่างหาก คืนนั้น ลุงทองดีลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ เดินออกไปใต้ต้นไม้ เขาเอื้อมมือไปแตะที่ลำต้น สายตาเต็มไปด้วยลังเล แล้วกระซิบเหมือนกำลังพูดกับเพื่อนเก่า อีกไม่นาน ต้องเลือกแล้วสินะ ยามเช้าของวันใหม่ ดาวเรืองรีบเข้ามาประคอง แต่ลุงกลับยิ้มบางๆ เป็นรอยยิ้มที่ดูนิ่งแน่วแน่ เหมือนตัดสินใจอะไรได้แล้ว เขาเดินไปหลังบ้าน หยิบเคียวเล็กๆ ที่แขวนไว้นาน แล้วเดินไปยังต้นทุเรียนทองคำอย่างมั่นคง เขายื่นเคียวนั้นให้ดาวเรือง มือของเขาเหี่ยวย่น แต่แน่นและมั่นคง
ลองดูสิ ตัดลูกนั้นดูสิ
ดาวเรืองรับเคียวมาด้วยความงุนงง เธอค่อยๆยื่นมือไปตัดทุเรียนลูกหนึ่ง ลูกที่ใครก็เคยพยายามตัด แต่ไม่มีใครทำได้ แล้วมันหลุดลงมา ง่ายเหมือนเป็นลูกทุเรียนธรรมดา เธอยืนนิ่ง ตาเบิกกว้าง เสียงเธอสั่น เบา ทำไมลุงถึงให้หนู ลุงทองดีมองหน้าเธอ เพราะหนูไม่ได้อยากได้มัน และนั่นแหละ คนที่ควรได้ของมีค่า เสียงลมพัดผ่านใบไม้ เหมือนทั้งต้นไม้ พยักหน้าเบาๆ